พวกเรา จิตอาสา
มาสิมา ร่วมใจกัน
ก้าวไป คือสร้างสรรค์
ด้วยพลัง
เป็นหนึ่งเดียว
สวัสดีต้อนรับผู้ให้ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกวันนี้วันพฤหัส
ค่ะ สบด
บดี
เพราะอากาศหนาว
เย็น
<laughs> หนาวและเย็น
ผู้หญิงเขาไม่ให้พูดหนาว
cold
อากาศเย็น
<laughs> ค่ะ นะคะโอ้
เอาจริงๆสมัยก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆนะคำว่าหนาวไม่เอา
ใช่ เนื้อเพลงด้วยแหละ
ครูบอกว่าเย็นพูดเย็นดีกว่านะลูก
เย็นเย็นแล้วกันอ่ะเย็นนะคะ
เย็น
ก็อุณหภูมิวันนี้21 องศานะคะกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ 21ก็ถือว่า สบายสบาย เอาจริง
จริงสำหรับคนที่
มันไม่มีความร้อนอ่ะมันสบายแบบ
อ่า เพราะว่าถ้าเป็นแบบจังหวัดที่คุณแม่อยู่บ้านคุณแม่เนี่ยจะโอ้โหแค่นี้
โอ้ย 14จ้าตอนนี้14 จ้า
ชิลมากโอ้โหหนูอยากรู้ว่า
หนูค่ะ
ลูกเนี่ยอยากรู้ว่าคำว่าอุณหภูมิ14องศาเป็นยังไงอยากรู้จักเหลือเกิน
โอ้โห ถ้าบ้านเป็นพื้นไม้นะ
ค่ะ
เหยียบไม่ได้เลยค่ะคุณต้องมีถุงเท้านะ
โอ้โห
มันจะเย็น นั่นน่ะ
อืม
ยิ่งบ้านที่มันบ้านไม้ที่มันมีรูหน่อยอ่ะโอ้โห
อืม
รู้เลย
ก็ปูอะไรนะปูพื้น
มันต้องให้มันมิดชิดอ่ะพูดถึงจะมีรูไม่ได้เหมือนลมโกรกไม่ได้เหมือนหน้าร้อนนะ
อ่าใช่ไม่ให้ลม โอ้ ค่ะ
ต้องแบบนั้นเลยอ่ะ
นะ เอาว่าคุณผู้ฟังอยู่จังหวัดไหนคะวันนี้สัมผัสลมหนาวกันแล้วบ้างหรือยัง
ใครเจออากาศก
นี่ะ
องศาส่งข่าวกันนะคะ
ได้เลย
อ่ะ รายงานจราจรกันก่อนเนาะน้องเสียเนาะมาเลยลูก
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับตอนนี้การจราจรดูที่กลางซอยอโศกกันแล้วกันนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีก็
เห็นไหมล่ะสวัสดี
มีตลาดนัดมสว
ค่ะ
ก็รถติดชะลอตัวเข้าอโศกครับช่วงพักเที่ยงท้ายล่าสุดรัชดายังมีท้ายอยู่แถวหน้าเซ็นทรัลพระราม
อืม
9ครับผู้ส่วนขาออกเองท้ายอยู่หน้าสวนเบญจกิติฝั่งสุขุมวิทขาเข้าท้ายอยู่ตรง BTS ทองหล่อขาออกท้ายอยู่ตรง BTS นานาครับก็ค่อนข้างหนาแน่นฝั่งเพชรบุรีที่จะมาทางด้านแยกอโศกเพชรเข้ามาทางด้านกลางซอยอโศกท้ายก็อยู่แยกเอกมัยเหนือครับปริมาณรถมาโดยตลอดเลยครับ
ค่ะ
ส่วนเส้นทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ที่มีสะดุดหน่อยก็สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินขาเข้าท้ายอยู่ทางขึ้นด้านฝั่งธนครับปริมาณรถมากเท่านั้นเส้นทางพระรามสองเข้าออก ชะลอตัวแม่น้ำท่าจีนครับรถมากไม่มีปัญหาอย่างอื่นครับลงจากสะพานข้ามแม่น้ำมาได้แล้วก็ใช้การที่ดีครับด่วนดาวคะนองยังคล่องตัวครับแล้วก็ด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าไปทางด้านบางขุนเทียนหรือว่าไปทางพระรามสองช่วงหลักกิโลเมตรที่4เลยวัดทุ่งครูประมาณ1กิโลเมตรก็มีงานซ่อมโครงสร้างสะพานครับปิด1ช่องทางด้านซ้ายแล้วก็ไหลทางรถยังติดขัดมากนะครับท้ายก็อยู่ตั้งแต่ช่วงทางลงสะพานกาญจนาครับผ่านพ้นจุดนี้ไปได้แล้วจะมีปัญหาอีกทีช่วงขึ้นยกระดับที่จะเข้า M82 ครับท้ายก็ สะสมอยู่จุดนี้ประมาณ1กิโลเมตรนะครับทางขึ้นยกระดับที่จะเชื่อมเข้า M82 ส่วนรถที่จะลงไปทางด้านถนนพระราม2หรือว่าออกไปทางถนนกาญจนาจุดนี้ไม่มีปัญหานะครับส่วนด้านบนทางหลวง7มอเตอร์เวย์ตอนนี้ที่ดูมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาบ้านฉางทั้งสองฝั่งใช้การได้ดีครับทางหลวง 9บางพีบางปะอินก็ไม่มีปัญหาส่วนด้านถนนวิภาวดีรังสิตดอนเมืองดินแดงก็ยังใช้การที่มอเกษตรก็มีงาน
อืม อือฮึ จ้ะ
Open House นะครับ2วันด้วยกันก็วันนี้วันที่20แล้วก็พรุ่งนี้อีก1วันนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับการจราจรโดยรอบหน้ามอก็ ฝั่งทางด้านงามวงวานฝั่งพหลฝั่งวิภาณเวลานี้ก็ไม่มีปัญหาครับมีชะลอตัวเลขน้อยๆในช่วงเช้าที่ผ่านมาเท่านั้นครับส่วนด้านพหลผ่านแยกเกษตรก็ติดปัญหารอสัญญาณไฟท้ายอยู่แยกเสนานิคมครับกับการขาเข้ามุ่งหน้าไปทางด้านรัชโยธินไป5แยกลาดพร้าวไม่มีปัญหาครับ
จ้ะ อืม อืมก็แสดงว่าไม่เท่าไหร่นะวันนี้นะเจ๊เนาะ
ก็ได้เรื่อยๆครับส่วนใหญ่ติดใจกลางเมืองครับใช่ติดในเมืองส่วนใหญ่
ได้เรื่อยๆเนาะ เออตรงอโศกนั่นแหละอโศกนั่นแหละมัน
ใช่
นั่นเยอะหน่อยนอกนั้นก็โอเคตามสัญญาณไฟโอเคค่ะขอบคุณลูก
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทักทายคุณวุฒิไกรนะคะบอกว่าอยู่ราชพฤกษ์ อยู่โรบินสันราชพฤกษ์26องศานะต้น
อ๋อราชพฤกษ์26ตอนนี้ใช่ไหมคะ
มีแดดตอนนี้นะเวลานี้21 นี่ก็คงคือ
อ๋อ น่าจะเป็นตอนเช้า
ตอนเช้าเย็นสุด
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าก็เลยทานน้ำ ข้าว ปลาทูคลุกน้ำพริกอ่ะข้าวยังไงเขาเรียกข้าว คลุกน้ำพริกปลาทู
อ๋อ
มีปลาทูด้วยก็คลุกน้ำพริกเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีข้าวแมวขายเนาะ แม่
คุณแม่เชื่อไหมว่าทำเป็นเมนูแล้วไม่ใช่ถูกๆนะ
โอ้ โอ้
แพงนะคะ
ข้าวคลุกปลาทูนี่นะ
ใช่
ข้าวแมว
ก็เมื่อก่อนเนี้ยใครจะเชื่อว่าข้าวปลาแกะ
ปลาแกะใช่มันจะแพงใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นเมนูที่เมื่อก่อนเด็กๆอ่ะ
มันง่ายๆ
คือเหมือนแม่ทำให้ลูกกิน
อืมอืม
ปลาทอดเสร็จแล้วก็แกะให้ลูกระวางเอากินลูกกิน
แกะอืม อืม
แค่นั้นเองแต่กลายว่าณปัจจุบันเนี่ยจานหนึ่งกล่องหนึ่งค่ะ40 กว่า50 นะ
แพ ง อืม
โอ้โห
ข้าวปลาแกะคือไม่ต้องแกะกินเองไงเขาแกะมาให้เรียบร้อยแล้วไง
ค่ะ บางร้านถ้าไปตามตลาดอย่างเงี้ยมีข้าวกุ้งแกะ
อ่า โอ้เห็นไหม
อ่า
หอยแกะมีไหม
ยางเดี๋ยวแกะเองได้
ปูแกะอะไรเงี้ยจริงๆอ้าวจริงๆคนก็ไม่อยากแกะก็มีไง
<laughs> ได้ <laughs> มีค่ะ
เดี๋ยวก็คงมีเรื่อยๆเนาะ
เนาะเนี่ยแหละเมนูแบบว่าไม่น่าเชื่อว่าเมนูที่แบบเราคุ้นเคยแต่ถ้าเขาแบบว่าคิดพลิกหลายๆด้านมันสร้างมูลค่าได้
เออ ค่ะ สร้างมูลค่าได้จริงเขาก็คิดถึงคนเอาขี้เกียจแกะบางทีอยากกินปลาแต่ว่าโอ้แกะมันมือเปื้อนอ่ะ
ค่ะ อืม มือเปื้อน
ก็เอาทำแกะให้กินซะ
อื
อ่ะ
ม
สะดวกสบายค่ะ
ค่ะ
เนาะก็พอใจทั้งคนซื้อแล้วก็คนขาย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ มา ทักทายคุณอำนาจส่งมาด้วยหัวใจมาคุณไพรัตน์ด้วยขอบคุณนะคะที่ทักทายกันเข้ามา
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอโตะว่าไง
โอ้ต้องติดตามก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศนะคะล่าสุดเนี่ยมีการออกประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะแล้วก็ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ด้วยนะคะเป็นฉบับที่11แล้วค่ะที่ออกมาเตือนกันย้ำนะคะว่าตอนนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและมีลมแรงด้วยอุณหภูมิจะลดลงนะคะประมาณ
ต้องถามก่อน ค่ะ ค่ะ อืม อือหือ ลดลงอีก
1-2 องศาเซลเซียสค่ะส่วนภาคกลาง
โอ้ 14เหลือ 12
นี่กรุงเทพมหานครเรารวมด้วยนะแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกอากาศจะเย็นแล้วก็มีลมแรงค่ะส่วนบริเวณยอดดอยยอดภูโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าหนาวถึงหนาวจัดกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ รวม ค่ะ อืม
ขยับลงไปที่พี่น้องภาคใต้ของเราตอนนี้นะคะฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักมากในบางแห่งด้วยช่วงวันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้นะคะส่วนฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันเนี่ยคลื่นลมค่อนข้างแรงอ่าวไทยคลื่นจะสูงได้ 2-3 เมตรค่ะส่วนอันดามันเนี่ยก็ไม่แพ้กัน
อืม
2-3 เมตรเช่นกันก็แนะนำระมัดระวังด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โห14แล้วก็มาลดอีก1 ถึง 2ก็
เหลือเท่าไหร่
เหลือ 12
อุ้ยดีจังคุณแม่
โอ้ ยหนาว
<laughs> อยากไป
โอ้ย
เอาเย็น
แม่พูดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ต้นไม่ได้ต้นแค่เย็น
ไม่เป็นไรหรอกอ๋อได้ ได้ค่ะเย็นก็เย็นก็เย็นค่ะ
แม่หนาวได้ ค่ะ
<laughs>
คุณสิริวิมลแจ้งแทนลูกค้าโรงแรมเขาบอกว่าเขาลืมลูกค้านะลืมขาตั้งกล้องสีดำรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนจำไม่ได้ ก็คือนั่งจากประตูน้ำอ่ะไปลงที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพ
อืม อ๋อ
ก็ช่วงเวลาเท่าไหร่อ่ะวันนี้ใช่ไหม
6:40 เมื่อวานนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้
ค่ะ
เอารบกวนหน่อยนะคะขาตั้งกล้องแท็กซี่สีเขียวเหลือง
อืม
ถ้าเจอก็1644สวพ FM91 นะคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปไหน
ไปตามกันต่อหนูขอพาลงใต้เลยแล้วกันนะคะคุณแม่
ตามกันต่อที่ไหน โอ้ยถ้าบอกว่าใต้นี่กำลังตกหนักเลยนะ
ตกหนักครับ
เพื่อนอยู่พัทลุงนครศรีเดือดน้ำท่วมกันใหญ่เลย
ใช่นี่หลายจังหวัดเลยนะคะขอหยิบยกมา2จังหวัดละกันนะคะสงขลาแล้วก็สุราษฎร์ธานีเอาเริ่มกันที่
ค่ะ อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันก่อนตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำในคลองนะคะในคลองยันณบริเวณสะพานเชื่อมต่อระหว่างหมู่ที่6กับหมู่ที่10ในตำบลบ้านยางอำเภอคีรีรัตนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเอาว่าช่วงเช้าของวันนี้เลยค่ะระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงระดับที่เขาเรียกว่าเป็นระดับแจ้งเตือนนะคะกระแสน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวบางจุดเนี่ยก็เริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนเข้าท่วมพื้นที่ไร่นาเทือกสวนของราษฎรแล้วนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยเริ่มขนย้ายสิ่งของนะคะ
อืม ค่ะ
ไปไว้ในที่ปลอดภัยซึ่งทางจังหวัดนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมประชาชนในหลายๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยแล้วก็ขอให้มีการระมัดระวังค่ะอุทกภัยแล้วก็ปริมาณฝนที่มันจะเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงฝนที่จะตกสะสมด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นเหตุให้น้ำท่วมนั่นเองนอกจากนี้ยังได้ให้อุทยานทุกแห่งหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะประเภท น้ำตกถ้ำเนี่ยต้องจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะถ้าสถานการณ์วิกฤตนะคะให้ดำเนินการปิดหรือว่าห้ามเข้าโดยเด็ดขาดแล้วก็ให้ตรวจความพร้อมทุกอย่างสแตนบายให้พร้อมตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
อืม
ขยับไปจังหวัดสงขลาอีกหนึ่งจังหวัดนะคะอันนี้ก็มีรายงานฝนตกหนักในพื้นที่ค่ะหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็บูรณาการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกจากชุมชนลดผลกระทบกับประชาชนกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เร่งด่วนด้วยนะคะ
ค่ะ
สงขลามีการเปิดเผยนะคะหลังจากอุตุเขาออกมาเตือนกันแล้ว 19 ถึง 23 จับตากันดีๆกับเรื่องของปริมาณฝนนะคะ แล้วจากข้อมูลปริมาณฝนสะสมในรอบ 24 ชั่วโมงเนี่ยพบว่าที่อำเภอรัตภูมิ มีปริมาณน้ำฝนสูงสุดนี่วัดได้มากถึง 396.0 มิลลิเมตรเลยนะคะ รองลงมาคืออำเภอหาดใหญ่ค่ะ
อืม <clears throat>
215.0 มิลลิเมตร
โอ้โฮ
อำเภอจะนะ
200 ค่ะ
198.0 มิลลิเมตร
โอ้โฮ
นามอน 154.5 มิลลิเมตร อำเภอระโนด 181.7 มิลลิเมตรค่ะคุณแม่
โอ้โฮเป็นร้อย 200โอ้โฮ
ร้อยอัพ เยอะมากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้พื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ติดคลองติดลำน้ำก็ได้รับผลกระทบกันไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันนะคะหน่วยงานในพื้นที่ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงการบูรณาการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่
อืม
ที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ก็ต้องทำกันอย่างเร่งด่วนค่ะรวมไปถึงอพยพประชาชนด้วยนะคะไปอยู่ในจุดในส่วนด้านปภ.มีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนฝนตกหนักผ่านระบบ
อือฮึ ค่ะ
cell broadcast ไปยังประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่จะพบว่ามีฝนตกหนักค่ะ ก็เช่นอำเภอเมืองสงขลาอำเภอรัตภูมิหาดใหญ่จะนะ สะบ้าย้อยเทพานาหม่อนนาสิงหนคร สะเดาแล้วก็นาทวีจุดต่างๆเหล่านี้นะคะติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิดแล้วก็เร่งอพยพค่ะไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดดีที่สุดเลยนะคะ
อืม ค่ะ เพราะว่า ละแวกสงขลาละแวก สุราษฎร์มันก็ใกล้ๆกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สุราษฎร์นี่ใกล้กับนคร
นครศรี
เออแล้วก็สงขลาพัทลุงอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
มันก็อยู่ละแวกนั้นโอ้โหมาเป็นก้อนเลยนะน้ำมันคงตกเป็นก้อนน่ะ มันถึงขนาดนั้นละ200
300 กว่านะคะที่เยอะที่สุดนี่แบบเป็นตัวเลขที่น่าตกใจเหมือนกันเพราะว่า
มิลลิเมตร 200-300 กว่าโอ้โห อืม
เราติดตามข่าวต่างประเทศนะคะส่วนใหญ่จะเป็นที่เวียดนามที่ตกหนักๆแบบนี้
อือฮึ ค่ะ
ฟิลิปปินส์
ใช่ไหมเออเนี่ยเพื่อนบอกว่า
ใช่
เขาอะ อยู่นครวันเนี้ย
ค่ะ
รับปริญญาด้วยนะที่มหาลัยอะไรเนี่ยของเขาอะ
อืม ค่ะ
ก็ฝนตก ตั้งแต่เช้า
โอ
หรือตั้งแต่กลางคืนแล้วยันหว่างพูดง่ายๆ
้ ค่ะ
คือตกน้ำมันเราก็จะลงจากเขาใช่ไหมก็จะมาเรื่อยๆ
อา ใช
แต่ก่อนเขาบอกว่าตอนเช้าแล้วไม่มีน้ำนะที่บ้านไม่มีน้ำตอนนี้เอา
่ อืม
เริ่มมาแล้วจอดกระไดบ้านแล้วอ่ะ
อืม
เร็วมาก
โอ้โฮ
เพื่อนพัทลุงก็บ่นโอ้ไม่ได้ไปตักบาตรตอนเช้าเลยอะไรประมาณบนในไลน์กลุ่มอ่ะ
อืม ค่ะ
ว่า ฝนมันมาแบบนี้เลยนะ
นะคะคือเนี่ยเอานี่ดูภาพเนี้ยเห็นแล้วตกใจ
มันหนักมาก โอ้ดูดิ รูปเนี้ยภาพนี้เนี่ย ตกใจนะรถแช่น้ำเนี่ย
แล้วรถที่แช่ไม่ใช่รถเล็กนะคะเป็นรถกระบะแล้วคือจะถึงกระบะอีกแล้วอะคุณแม่อีกนิดเดียว
โอ้โห เหมือนจะท่วมเลยนะเหมือนจะพัดไปเลยนะเนี่ยแบบนั้นนะ
โอ้ย
ทำไงที่จะได้เอาออกมาได้อ่ะ
นะคะ บางทีมันมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวก็มี
ก็ใช่นะสิเนาะ
นะคะต้องติดตามข่าวสารค่ะ
คนกฤษณาบอกว่ายังไงอ๋อตอนเช้าสถานีเปิดกี่โมงคะ24 ชั่วโมงเลยค่ะ
อ
ไม่มีวันหืยุดไม่มีเวลาหยุดนะคะ24
ม
ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะมาไปต่อ
ไปต่อ
รัฐบาลว่าไง
หลังจากที่
พอมีฝนแล้วก็ต้องมีไข้หวัดมีอะไรสิ
ฝนมาอากาศเย็นใช่ไหมคะโรคภัยไข้เจ็บก็เรียงกันมาเลย
มา
ล่าสุดตอนนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็พบว่ามีจำนวนผู้ป่วย5โรคมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่19ตุลาจนถึง15พฤศจิกายนเนี่ยก็คือ1เลยอันดับ1มาเลยนะคะไข้หวัดใหญ่ยอดผู้ป่วยเนี่ยคุณแม่บอกตัวเลขคุณแม่อย่าตกใจนะ 161,940 ราย
อือหือ
เสียชีวิตตัวนี้เป็นหลักร้อยนะคะจากโรคไข้หวัดใหญ่
อุ้ย ไข้หวัดใหญ่
ตามกันมาด้วยโรคอุจจาระร่วงค่ะผู้ป่วย 62,157 รายอันดับที่3ปอดอักเสบนะคะ 35,953 รายอันดับที่4ติดเชื้อไวรัส RSV
อืม
9,698 รายและอันดับที่5อาหารเป็นพิษค่ะพบผู้ป่วยเนี่ย 8,375 รายด้วยกันส่วนไข้หวัดใหญ่สะสมนะคะตั้งแต่ต้นปีจนถึงล่าสุดคือ14พฤศจิกายนเนี่ย ก็จำนวนทั้งสิ้น 940,869 รายเสียชีวิตไป100 รายกลุ่มผู้ป่วยที่พบเยอะที่สุดนะคะในอัตราประชากรต่อแสนคนเนี่ยก็คือกลุ่ม
อืมอืม
5-9 และผู้ที่เสียชีวิตที่เยอะที่สุดคุณแม่อยู่ในกลุ่ม61ปีขึ้น
อ๋อ
เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเดือนนี้เลยแนวโน้มผู้ป่วยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงมาบ้างแต่ยังพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มที่อยู่กันเยอะๆหนึ่งเลยเรือนจำ
อืม อืม เออ
สถานศึกษาศูนย์ฝึกอบรมสายพันธุ์ที่ตรวจพบมากที่สุดก็คือ AH3N3 มากถึง 76% นะคะรองลงมาก็เป็นสายพันธุ์
อืม
A H1N1 หรือ H1N1 เนี่ยแหละค่ะและสายพันธุ์
อืม
B สำหรับข้อมูลผู้เสียชีวิต100รายที่เราบอกไปเนี่ยนะคะพบระหว่าง1ถึง95ปี แล้วก็พบผู้เสียชีวิตเนี่ย 57% เป็นคนที่มีโรคประจำตัว กลุ่มของโรคไต
อือหือ
โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง วัณโรค ปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็ภาวะบกพร่องทางสติปัญญามากถึง 94% นะคะ คนกลุ่มนี้
อืม
แล้วน่าห่วงอีกหนึ่งนะคะ ไม่มีประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เลย
นั่นไง ถึงฉีดแล้วก็เป็นได้
ฉะนั้นเนี่ย
แม่เอง
คุณแม่นี่เป็นตัวอย่าง แต่ว่า
เป็นตัวอย่างเลย
จะบอกว่ามันดีตรงไหน ดีตรงที่ว่ามันลดความรุนแรงของโรคได้
โอ้โหแม่ติดมาสองเชื้อเลยนะสายพันธุ์สองละเอไข้หวัดสายพันธุ์
ค่ะ
A หนึ่งละ
ค่ะ
RSV ก็ติดมีเด็กไหมหมอถามมีเด็กไหม
ห่วงเลยแหละ
ที่บ้าน
ก็ต้องพุ่งไปที่กลุ่มเด็กเลย
บอกไม่มีค่ะไม่มีเด็ก
ค่ะ
ติดมาได้ไงเนี่ยติดมาได้ไงโอ้มา โอ้โหแม่เจ้า คืนแรกนอนแบบตัวสั่นเลยหนาวอ่ะ
อ
พอืพ้นคืนที่สองมันยิ่งหนาวกันใหญ่เลย
ม
พ้นคืนที่สองรอดแล้วแม่คือไม่มีไข้ไม่มีอะไรละ
อืม
เออฆ่าเชื้อปุ๊บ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 ตามเวลาเลยแล้ว
อื
ทุกช่วงแบบ
ม
แบบเต็มที่เลยอ่ะ
คือเอาจริงๆนะ ถ้าอย่างไม่สบายไปหาคุณหมอแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหม
อืม
แบบคุณแม่ค่ะวินัยเรื่องของการกินยา
อืม ถูก
ต้องมีวินัย
ก็มีวินัย
อย่าแบบว่าเอ้ยฉันแบบไม่เป็นไรฉันหายแล้วฉันไม่กินแล้ว
หายแล้วไม่ได้กินให้หมด
ไม่ได้นะคะต้องทานยาให้ตามที่คุณหมอสั่งนะ
ที่หมอให้ ค่ะ ค่ะ คุณบัวผัน โอ้ยฟังอยู่รัตนเขาบอกว่าบ้านที่อยู่รัตนภูมิใช่ไหม
อ๋อเหรอ
รัตภูมิเหรอ
รัตภูมิค่ะ
รัตภูมิสงขลานะ
ค่ะ
เขาบอกว่า น้ำท่วมแล้วอ่ะ
โอ้อยู่ถึงไหนแล้วอะคะ
โอ
ท่วมถึงตร้งไหน
มีภาพไหมคะมีภาพส่งมาหน่อย
ยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่าคะ
เป็นห่วงนะคะยังอยู่ที่บ้านไหมหรือว่าลูกหลานส่งข่าวมา
นะคะ
ฟังที่บ้านหรือเปล่าหรือยังไงคะแจ้งกันนะ
โอ้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โอ
ยังไงก็เป็นห่วงนะคะ
้ ค่ะ
เป็นห่วงอ่ะนะมาขนาดนี้นะ
เป็นห่วงทุกท่านเลยนะคะ
คุณภคพลบอกว่าไงคิดถึงเธออ๋อมีแต่เพลงนะเนี่ย
<chuckles>
แค่เป็นห่วงเธออ่ะ
ค่ะ
โอเคเราก็เป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงทุกคนนะเป็นห่วงทุกคนที่เจอบรรยากาศน้ำท่วมฝนตกอะไรแบบเนี้ยบรรยากาศแบบเนี้ยมัน
ใช่ค่ะ
อาการไข้มันก็จะมาทั้งจัดดูแลสุขภาพตัวเองทั้งจะดูแล
อื ม
ข้าวของในบ้านทั้งจะดูแลเกี่ยวกับ
อืม
พวกสัตว์อะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ ทุกชีวิตที่อยู่กับเราอ่ะ
สัตว์ทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรโอ้ยจะขนกันยังไงอะไรแบบนี้มันสารพัดเลยนะ
เออ ใช่ นะคะ ยังไงขอให้มีกำลังใจที่ดีแล้วก็ถ้าหากว่าเขาเตือนก็เอาชีวิตเราก่อนนะคะ
ค่ะ จ้ะ นะ
ค่ะ
ทักทายคุณศรีคุณนิยม ทักทายเข้ามานะคะ
อ๋อค่ะ
ส่งข่าวกันนะใครเจอ อุณหภูมิเท่าไหร่นะเวลานี้ ส่งข่าวกัน
ค่ะ
ค่ะ บางคนจะได้อิจฉาเจออากาศเย็นนะถ้าเจออากาศเย็นคุณต้นอิจฉาแน่นอนเพราะอยากเจอใช่ไหม
อยากเจอค่ะ
อืมเอา
ก็สักครั้งหนึ่งเลขแบบว่า10กว่าไม่ที่ต่ำกว่า20ลงไปอ่ะอยากจะเจอจริงๆ
เออถ้าท้องร่วงท้องอะไรเกี่ยวกับไข่ไก่ไหม
คุณแม่เอาจริงนะถ้าเราทานอาหารไม่สะอาดหรือว่าได้เนื้อสัตว์ที่มาจากแหล่งที่อ้าวโบเบเราไม่รู้ว่ามาจากไหน
เออ เออไม่สะอาดหรือไม่สุก เออเออ อืม
อันตรายทำไมเขาถึงต้องมีกฎหมายทำไมต้องมีด่านสกัดกั้นสิ่งเหล่านี้
เออ ใช่ไหมล่ะ
นะคะเพราะว่าถ้ามันเข้ามาทีเนี่ยโรคระบาดต่างๆเนี่ยคนในประเทศลำบากแน่ๆล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถไปสกัดจับรถลักลอบนำเข้าไข่ไก่มีเชื้อที่เสี่ยงจะแพร่เชื้อโรคเนี่ยคุณแม่ถ้าเห็นตัวเลขจำนวนนะคะ
ค่ะ อืม
3.5 แสนฟอง
โอ้โห
เตรียมจะมาฟักเป็นตัวในประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหมาจากไหนเนี่ย
เจ้าหน้าที่นะคะในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยแหละเขาร่วมมือกันกับหลายๆหน่วยงานนะคะจับกุม
ค่ะ
นายเออันนี้นามสมมตินะคะอายุ32ปีพร้อมของกลางเป็นไข่ไก่
อืม
352,800 ฟองมูลค่าเนี่ยเกือบ 5.3 ล้านบาท ภายในห้องเย็นของรถบรรทุกพ่วงนะเป็นของบริษัทแห่งหน้าบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันในพื้นที่อำเภอแก่งคอยสระบุรีค่ะ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาได้รับแจ้งบอกว่าจะมีการลักลอบนำไข่ไก่ที่มีเชื้อมาจากต่างประเทศเพื่อเอาไปฟักเป็นลูกไก่ที่โรงพัก ฟักฟื้นขออภัยโรงฟักในพื้นที่จังหวัดสระบุรีก่อนจะกระจายไปที่ฟาร์มแล้วก็เกษตรกรทั่วไปค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถไปสกัดจับเอาไว้ก่อนได้
อืม
สอบถามตัวคนขับรถนะนายเอรับสารภาพค่ะตัวเองเนี่ยนะไปขนไก่มาขนไข่ไก่มาจากท่าเรือน้ำลึกในจังหวัดสงขลา
ค่ะ อืม อืม คนไข่ไก่อืม โอ้โห
จะเอาไปไว้ที่โรงฟักไก่เนี่ยค่ะในพื้นที่สระบุรีตรวจสอบไม่มีอะไรเลยใบอนุญาตไม่มีใบเคลื่อนย้ายไม่มีเอกสารศุลกากรไม่มีแสดงอะไรไม่ได้เลย
เออ ส่งไข่มาฟัก
เป็นไข่มาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้ เออ แล้วถ้าเป็นตัวขึ้นมาล่ะทำไง
นี่แหละค่ะ สุดท้ายเจ้าหน้าที่จับได้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาตัวอย่างไข่ไก่เนี่ยไป30ฟองเอาไปส่องตรวจที่ห้องปฏิบัติการหาเชื้อโรคระบาดค่ะเบื้องต้นเนี่ยนะคะแจ้งข้อหานำเข้าสัตว์หรือซากสัตว์เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีการช่วยซ่อนเร้นจำหน่ายพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใด
อืม ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยก็โดนไปข้อหาค่อนข้างจะหนักแล้วก็เอาตัวผู้ต้องหารายนี้ล่ะค่ะไปไว้ที่สภ.แก่งคอยดำเนินคดีนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าเข้ามาได้ถ้ามีเชื้อโรคเข้ามาเราอาจจะเจอโรคแบบนี้ค่ะมาจากกลุ่มนี้นะไข่รถเนี้ย โรคระบาดสัตว์เช่นโรคไข้หวัดนก
อืม
โรคระบบสืบพันธุ์สัตว์ในสัตว์ปีก เป็นต้น อันนี้แค่เบาๆนะ
อืม
แต่ไข้หวัดนกถ้าเจอทีเนี่ย ก็อันตรายบางคนอ่อนแอถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ
อืมอืม
ก็โชคดีที่เจ้าหน้าที่เจอ แล้วก็ดำเนินการได้ทันท่วงทีนะคะ
โอ้โห สุดยอดเลยคนนำเข้ามาเนี่ย เห็นแก่ตัวมาก
ที่สุดนะ
อืม
คะ ที่สุดเลย แล้วเขาก็หาต้นทางอยู่ว่ามาจากที่ไหน
ขอให้จับให้ได้เถอะ
ค่ะ
อย่าลืมนะถ้าขังแล้วต้องลืมปล่อยเลยนะ แบบเนี้ย
ค่ะ
เอามาไฟดูไฟไหม้ก่อนก่อนที่จะหมดเวลา
ไปญี่ปุ่น นะคะ เพราะว่าท้ายชั่วโมงเรามีเรื่องดีๆจะบอกกัน
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ค่ะมีการรายงานนะคะ
ค่ะ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมา อาคารมากกว่า 170 หลังได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตด้วย 1 ราย เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณ 17:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ เพลิงไหม้นะคะ เริ่มต้นจากย่านที่อยู่อาศัยทางตะวันออกเฉียงเหนือของท่าเรือประมงซากาโนเซกิ
อืม
ของญี่ปุ่น
ค่ะ
ในหมู่เกาะคิวชู ทางเจ้าหน้าที่นะคะ มีการรายงานว่าลมแรงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เพลิงเนี่ยมันกระจายไปในพื้นที่วงกว้าง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ ต้องสู้กับเพลิงกันมากกว่า 12 ชั่วโมงนะคะ ทำการอพยพประชาชนที่อยู่โดยรอบเนี่ยประมาณ 180 คน แล้วก็มีการยืนยันว่าเจอผู้เสียชีวิต
อืม
1 ราย ไปเจอร่างในบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้ตั้งแต่วันพุธค่ะ แล้วก็มีการตรวจสอบพบว่าเป็นชายวัย 76 ปี
อืม
76 ปีเนี่ยคือกำลังสูญหายนะคะ
ค่ะ
กำลังหากันอยู่ด้วย เพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นเพลิงไหม้ในเมืองครั้งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนับตั้งแต่ปี 2519 ก็สื่อท้องถิ่นรายงานตรงกันค่ะ
อืม
จำนวนผู้เสียชีวิตเบื้องต้นตอนนี้ 1 ราย ส่วนสาเหตุนะคะ กำลังหาสาเหตุที่แท้จริงกันอยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่ะมาดู เดี๋ยวนะดูแมวไทยกันไหม
ด
ต่อจากเมื่อวานนี้
ีค่ะใช่
คือจะล้วงลึกเข้าไป อ่า ห้าแมวไทย อืมใช่ไหม
ค่ะ
ก็ วิเชียรมาศมาอันดับหนึ่ง คืออันดับหนึ่งคือสนนราคานะ
อ๋อ มูลค่าของน้อง
มูลค่าของน้องเนี่ยเปิดปุ๊บลูกแมวนี่ตัวละเป็นหมื่นเลยนะ
น่ารักมาก
สุภลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
น้องน่ารัก
ค่ะ
เป็นหมื่นถึง12,000เลยนะลูกแมวเนี่ยดูดิดูตาน้องดูเนี่ยเขาจะมีจุดจุดเนี่ย9
โอ้โห
จุดนะหูสองจมูกตรงจมูกตรงเท้าทั้งสี่แล้วก็ปลายหางมาเป็นสีน้ำตาลอ่ะ
อ๋อ
เออไม่ใช่มีแค่นี้สีอื่นก็มีเป็นพันธุ์สุภมาศนี่แหละ
ค่ะ
แมวสุภมาศเป็นแมวไทยบางคนก็เรียกว่าแมวโทนหรือบางทีก็เรียกว่าแมวแก้ว
อืม
เป็นแมวโบราณ เขาเลี้ยงในราชสำนักในวังอ่ะ คนธรรมดาเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าแพงเป็นแสนตำลึงทอง
อ๋อ อืม โอ
เออ้ทีนี้พอแมวเนี่ยหายไปในช่วง เสียกรุงครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็พม่าจับตัวมันน้องไปเอาไปหมดเลย
อ๋อ เอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยไม่เหลือเลยอ่ะ
โอ้
ก็หายไปจาก ประเทศไทยนะจนกระทั่งว่าสมเด็จ พุทธาจารย์พุทธ พุทธสิโร พุทธสโลนะ
ค่ะ
ท่านก็ไปกรุงเก่าไปเยี่ยมดูซิกรุงศรีอยุธยาเป็นยังไงบ้างหลังเสียกรุงนะก็ไปเจอสมุดข่อยที่ยังไม่โดนเผา ไปดูในสมุดอ่านในสมุดข่อยก็เอ้ามีแมวตัวนี้ด้วยมีแมวตัวนี้
อืม ค่ะ
แมวไทยเนี่ยก็ท่านก็เลยให้คนตามหา
อืม
สืบหาไล่หาเลยตั้งแต่เมืองไทยไปจนถึงพม่าไปเจอน้องมาจึงได้กลับมาเมืองไทย
โอ้กลับมาถิ่นกำเนิดลูกนะอืม
ถิ่นกำเนิดก็เลยมาจนถึงทุกวันนี้ดูสิน้องน่ารัก
ค่ะ น่ารัก
อันที่สองตัวที่สองนี่
ค่ะ
เป็นแมวขาวมณี
หนูเดาต้องขาวล้วนนี่ไง
ขาวล้วนนี่ไงดูตาน้องสิเขาจะสำคัญที่ตานะถ้าสนนราคาเนี่ยเขาคือแมวทั้งหมดเนี่ยเป็นมงคลทั้งหมดเลยนะที่จะพูดถึง5ตัวเนี่ยเป็นมงคลทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ อุ้ยน่ารัก
ถ้าขาวมณีเขาจะมีตาเหลืองตาฟ้า
ตาสองสี
ถ้าสองสีเนี่ยราคาแพง
โอ้โห
จริงๆสองสีนี่ราคาแพงสุด
ค่ะ น่ารัก <laughs> เนอะดูแล้วมีความสุข <laughs> ค่ะ
ท่อนน้องน่ารัก น่ารักมาก แล้วก็สุภลักษณ์แต่ละลืมข้ามสุภลักษณ์ได้ไงสุภลักษณ์เอาสุภลักษณ์มาสิแมวสุภลักษณ์นี่
ค่ะ อือหือ
ดุไหม
น่าดุอยู่
น่าดุนะ
ดูคมเข้ม <laughs> ค่ะ
แมวสุภลักษณ์นี่ ก็เป็นหมื่นเหมือนกันจ้าหมื่นถึง 12,000เลยนะ
อืม
วิเชียรมาศวิเชียรมาศนี่ขอโทษที 3,000 ถึง 7,000 ราคาหรือว่าเป็นหมื่นถึง
อืม
15,000แต่ถ้าสุภลักษณ์นี่คือแพงสุดคือหมื่นถึง
ค่ะ
12,000ตรงเป็นลูกแมวอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็ อยู่ที่ฟาร์มด้วยนะอยู่ที่ฟาร์มด้วย
อื มค่ะ
ก็ประมาณ 15,000
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในตลาดแต่ถ้าซื้อออนไลน์บางทีมันจะถู
อื
กกว่าในฟาร์มคือฟาร์มเขามีอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วอะไร
ม ค่ะ
คือมีใบ cer
อ๋อใบเซอร์
ใช่ ก็มีเรียบร้อยแล้วนี่คือสุภลักษณ์คือทุกตัวทั้ง5ตัวเนี่ยแมวเนี่ยคือเป็นมงคลเลี้ยงเพื่อเป็นมงคลสุภลักษณ์ก็คือเป็น
ค่ะ
คือเลี้ยงเพื่อโชคลาภเสริมบารมีของคนเลี้ยงอะไรแบบนี้
อื ม
มันขาวมณีก็เหมือนกัน อัญมณีสีขาวหรือว่าขาวมณีนะ
ค่ะ
แล้วก็มาแมวสีสวัสด หรือว่าแมวโคราช
โคราชนี่สีดอกเลา
สีดอกเราชอบไหมอ่ะสวย
ชอบชอบ
สนนราคา 2,500 ถึง 3,000 เพราะว่ามีเยอะ
สีเขาเท่ดีค่ะ
จากฟาร์มดีๆก็ 5,000 ถึง 12,000 เลยนะ เชื่อว่ามีความ ทำให้มีความสุข
อ
มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยดูตาน้องดิ
ื มค่ะ ดูเอียงหัวด้วยนะ
เนาะ
<laughs> เล่นกล้อง <laughs> ค่ะ
สุดท้ายก็โกนจานี่ดำโกนจา
หนูก็ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมนี่เขาบารมีเลยนะ
ชอบหมด เออ
มีอำนาจบารมีเงินทองโกนจานี่คือต้องดำล้วนไหม
เออ น้องเหมือนเสือน้องเหมือนเสือพูม่า <laughs> ใช่ค่ะ
แต่แม่กลัวนะสีดำนี่แม่กลัวมันเป็นความคิดสมัยโบราณโบราณนะถ้าเจอแมวสีดำเนี่ยยิ่งเจอตอนกลางคืนนี่เพ่นราบเลยในความเป็นจริงไม่ใช่อ่ะ
อืม แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ นะคะ
คือความคิดของคนอ่ะ
ค่ะ
เป็นแมวที่สวย สีดำตลอดดำล้วน
ดำล้วน
เหมือนขาวมณีก็ขาวล้วนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามี
ขาวล้วนนะคะ
สีอื่นมาแกมแซมบ้างอะไรเขาราคาก็ไม่ดีนะ
อ่า
ใช่ไหมมันก็มีสีแซมแบบนี้ต้องขาวล้วนแบบนี้ต้องดำล้วนหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ก็ประมาณนั้นเนาะ
อืม
ราคาไปดูโอ้แมว
นี่หนูเปิดภาพตามคุณแม่น้องวิเชียรมาศเนี่ยหนูจะบอกว่าแมววิเชียรมาศเนี่ยนะคะน้องเก้าแต้มใช่ไหมคะที่เป็นดำๆเก้าแต้มอ่ะ
อืม ใช่เป็นจุดๆเก้าแต้ม
โดเรมอนการ์ตูนโดเรมอนบ้านของซูเนโอะเพื่อนของโนบิตะที่เขารวยๆอะค่ะเขาเลี้ยงแมวพันธุ์ไทย พันธุ์นี้เลย
เป็นแมววิเชียรมาศนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราไปเปิดดูก็จะมีแมวตัวหนึ่ง
เออ เออ น่า รักมากอ่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ <laughs> แมวไทยแมวไทย
ตายคุณแมวไทยไปอยู่แต่ว่าที่อเมริกาที่ว่าเนาะไอ้แมวสุภลักษณ์วิเชียรมาศเนี่ยเป็นแมวที่โกอินเตอร์ครั้งแรกเลยนะ
ค่ะ
โกอินเตอร์ครั้งแรก
คนญี่ปุ่นก็ชอบแมวไทย
ไปในสมัยของรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
ท่านพาไปด้วย
นั่นไงเที่ยวไกลซะด้วยนะ <laughs> ค่ะ
ไปต่างประเทศเที่ยวไกลโกอินเตอร์ครั้งแรก สุภลักษณ์ก็โอ้โหสวยสวยสุภลักษณ์ก็สวย
อืมสวยจริงๆสวยจริงๆใช่
สวยทุกแมวเลยนะ หรือแมวไทยธรรมดานี่ก็สวย
น้องจอนเราก็สวยค่ะ <laughs>
น้องจอก็สวยอะ เอาวันต่อมาจะหาเรื่องแมวแมวมาเล่าเนาะ
ค่ะ
คนที่ชอบแมวจะได้รู้ค่ะ
เนี่ยค่ะฝั่งเนี้ยค่ะ
โอเคหมดเวลาแล้วนะคะติดตามกันต่อกับน้องต้นกับพี่นันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตำรวจแห่ง